สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาส์มอยวอลเลย์ล่าสุดลีกอเมริกานะครับ ก็มีการแอบเกงเจเจอีกแล้วนะครับ ลงภาพเจเจในท่าทางต่างๆ ตอนอยู่ในสนามนะครับ เป็นท่าทางดีใจหรือยิ้มแย้มต่างๆนะครับ บอกเลยว่าภาพแกงก็มี น่ารักน่ารักก็มีครับ แล้วให้แฟนๆพิมพ์เลือกนะครับ รูปเจเจ จากนั้นก็จะลงเป็นภาพเดี่ยวนะครับ ในสตอรี่ถัดไป บอกเลยว่าจับใจลีกอเมริกาครับ แกงเก่งมาก น่ารักครับ ซึ่งนัดต่อไปนะครับ เจเจ จะลงแข่งในวันที่ สิบห้า ชิดจอรอเชียร์กันได้เลยครับ มาดูภาพน่ารักน่ารักที่ลีกอเมริกาได้ลงแกงเจเจนะครับ แต่ภาพน่ารักน่ารักก็มีมาดูกันเลยครับ